อุ๊ปส์ของตกจนได้อะ พ่อกับแม่อย่าด่าผมแรงสิครับ ถ้าพ่อกับแม่หายไปก็คงจะดี
Huh?
เฮ้ยเป็นจริงจนได้ โอ้โห ช็อกโกแลตที่มาพร้อมกับมาร์ชเมลโล่และ Skittles ไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยเพื่อน
Mm.
อืม
อะไรมองอะไรไม่ทราบ
Huh?
แหมว่าคนอื่นดูหน้าตัวเองก่อน โอ้มามามาไม่ไม่มีน้ำเลยอะ แค่ปาดไปทางซ้ายทางขวาโอ้โหหน้าแจ่มเหมือนเดิมอะ เฮ้ยฉันกลัวแกย่า ใครอะใครมาฟะ เออเออกล่องนี่มันมาจากไหนอะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่านะ ย่าผีหลอก ฉันว่ามันน่ากลัว เอานะเพื่อนฉันว่าเราทำได้นะ โอ้ อืมอร่อยจะตายไป
Ah.
อืมอร่อยเหรอ
Mm.
อืม
<laughs> แกเอาอะไรมาวะเนี่ยโอ้โหเจ๋งไปเลยอะ เอ๊แต่ว่าเราจะแบ่งกันยังไงอะ
Whoa.
อืมอร่อยมากเลยไม่ต้องแบ่งหรอกเนอะ ไม่เป็นไรหรอกพ่อแม่ไม่ด่าแล้ว ทำไมน่ะเหรอ
Whew.
ก็เราจะได้ทำแบบนี้ไง
Ooh. Huh? Mm.
อืมมีปาร์ตี้ก็ต้องกินขนมหวานดิ เย้ยแม่พ่อ ฝันไปหรอกเหรอเนี่ย แกมาเล่น PlayStation กันดีกว่า ได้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 
Huh?
นี่แกชีโตสหมดแล้วไปหาอะไรมากินดิ ได้เดี๋ยวฉันจัดการเอง โอ้โหพิซซ่าชิ้นสุดท้ายในโลกใบนี้
Hmm.
พ่อรู้จะต้องด่าแน่เลย โถมาด่าดิถ้าทำได้อะ
Mm, mm, mm.
ไหนดูหน่อยซิว่าเสื้อผ้ามีอะไรบ้างอ่ะ
Wow!
โอ้โหแบบนี้ฉันหล่อแน่เลยเออแต่ว่ามันใหญ่ไปหน่อยอ่ะ โอ้โหอันนี้เลยใช่ นี่นายดูสิฉันเหมือนอะไรอ่ะ
Wow!
เฮ้ยนี่แกทำบ้าอะไรฉันไม่อยากแต่งงานกับแกหรอกนะ เฮ้ยแต่บ้าทำอะไรก็ไม่รู้ อืมขอกินกาแฟหน่อยนะพ่อ พ่อไม่อยู่แบบเนี้ย <laughs> จัดไปเลย
Hmm.
อืมผู้ใหญ่ได้กลิ่นกาแฟจากเด็กๆที่ไหนเนี่ย เปล่าเปล่าเปล่าผมไม่ได้กินอะไรอะ
Huh?
ไหนล่ะแม่เธอ อ๋อฉันฉันมาแล้วค่ะ เย้ยทำไมบ้านสกปรกแบบเนี้ยแม่ไม่ทำความสะอาดเหรอ
Uh-oh.
เย้ยต้องทำเองเหรอเนี่ย เอ่องั้นถูพื้นกับโคคาโคล่า ฮะแบบนี้สิใช้ได้ ใครว่าเวลาทำความสะอาดจะต้องยืนกันน่ะ
Okay.
เสร็จแล้ว แม่นะไม่ยอมให้กินอะไรบนที่นอนดีนะ กินแบบนี้ก็ง่วงนอนแล้วสิ
Huh?
เย้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นฟะเนี่ย เฮ้ยนี่แกมาทำไมเนี่ยฉันไม่ได้นัดเลยนะ อะไรมาทำไมอะ ไงเพื่อนมาเล่นกัน เฮ้ยนี่
เออเออเดี๋ยวก่อน
โอ้โอ้เชิญครับเชิญข้างในเลย
Oh.
Ooh.
อืม <laughs> ผลไม้อร่อยจังเลย เออฉันเริ่มเบื่อแล้ว
Huh?
อย่าลืมกด subscribe นะผมกำลังตามหาขนมอยู่ โอ้เพื่อนกินขนมไปแบบเนี้ยดูหนังสนุกขึ้นเยอะเลย อ๋อป๊อปคอร์นหมดแล้ว นี่ดูนี่สิ
เย้ยอาหารหมาเหรอ
Huh?
อาหารหมาเนี่ยอร่อยจังเลยนะเนี่ยเออแกแน่ใจนะ อืมอร่อยชะมัดเลยนะเพื่อน เออเด็กดี เฮ้ยดูอันนี้มันช่องลับของพ่อเลยนี่นะ อ่าแบบนี้ต้องปลดล็อกซะหน่อย Yes เจอแล้วจนได้อะ โธ่ channel น่าเบื่อจริงๆเลย มาดูกันว่าใครจะชนะ กด subscribe ช่องของเราเลยเพื่อนๆ เฮ้ยเสียงใครโทรมา เออคือแม่ฉันด่าแล้ว เฮ้ยแล้วใครจะเก็บกวาดอะ โอ้โห เป็นพ่อบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ เยอะให้เป็นรูเลยอะ เฮ้ยสีตก พ่อครับแม่ครับผมคิดถึงจังเลยอะ พ่อแม่มาแล้วเหรอ
Huh?